สวัสดีค่ะนักเรียนม.4 อาจารย์ Sunchai นะคะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนเรื่องศักราชและการเทียบศักราชนะคะ หนังสือเล่มนี้คือหนังสือสำหรับแบบฝึกหัดแล้วก็เนื้อหานักเรียนต้องไปศึกษานะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดตอนท้ายคาบมาส่งครูตอนสิ้นเทอมด้วยนะจ๊ะ แบบฝึกหัดอันนี้เก็บคะแนนเยอะอยู่นะจ๊ะ ศักราชและเทียบการเทียบศักราชเนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นะคะพุทธศักราชนะคะภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า BE หรือ Before Christ Buddhist Era นะคะมาจากพุทธศักราชนะเป็นศักราชพุทธศาสนาที่ประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นะคะเพราะว่ารัชกาลที่ 6 ท่านเห็นว่า ประเทศเราเนี่ยนับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ และในสมัยนั้นกษัตริย์หรือจักรพรรดิทั่วโลกเนี่ยมีประเทศไทยเท่านั้นที่นับถือพุทธศาสนาก็คือรัชกาลที่ 6 ก็เลยทรงเปลี่ยนมาให้ประเทศเราเนี่ยจากรัตนโกสินทร์ศกมาใช้เป็นพุทธศักราชนั่นเองนะคะพุทธศักราชเนี่ยเข้าสู่ดินแดนไทยพร้อมกับพุทธศาสนาจากอินเดียนะคะเข้ามาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชก็คือ สมัย พระโสนะกับพระอุตตรเถระนะคะได้ส่ง การเผยแพร่พุทธศาสนามาทั้งหมด 9 สาย ซึ่งสายที่พระโสนะและพระอุตตระมาที่ประเทศไทยนั่นเองนะฮะก็ทำให้ ประเทศสยามหรือประเทศไทยเราเนี่ยก็ใช้พุทธศักราชมาเรื่อยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นั่นเองนะฮะ มันพุทธศักราชก็คือเป็นพุทธศักราชที่สำคัญที่สุดแล้วก็คือเก่าแก่ที่สุดในบรรดาศักราชที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ลำดับถัดไปก็จะเป็นคริสต์ศักราชนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า AD หรือ Anno Domini นะคะ Anno Domini เนี่ยแปลว่าปีแห่งพระเจ้าหรือปีแห่งพระคริสต์นั่นเองนะคะ AD หรือ Anno Domini เนี่ยย่อมาจากภาษาละตินนะคะ ศักราชของศาสนาคริสต์นี่จะเริ่มนับตั้งแต่พระเยซูประสูติเลยนะคะพระเยซูประสูตินะคะเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมคริสต์ศักราชที่1นะคะครั้งนั้น พวกฟาริสีหรือโหราจารย์เนี่ยได้ส่ง ของกำนัลมาให้พระเยซูนะถวายพระกุมารในลังหญ้า3อย่างก็คือทองคำมดยอบนะฮะแล้วก็กำยาน3สิ่งนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่คริสตศาสนิกชนเนี่ยต้องจุดเพื่อบูชาพระคริสต์ในวันคริสต์มาสนั่นเองนะฮะ แต่คริสต์ศักราชเนี่ยจะน้อยกว่าพุทธศักราช543 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเอาพุทธศักราชนะ2567 ปีนี้นะฮะมาลบ543 ก็จะเท่ากับปีคริสต์ศักราช2024 นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ วิธีจำก็ง่ายๆมากก็คือแค่543นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นศาสนาคริสต์เขาก็จะมีที่ว่าวันสำคัญก็จะมีวันคริสต์มาสนะแล้วก็วันคืนพระชนม์อย่างเงี้ยค่ะวันคืนพระชนม์ก็คือวันอีสเตอร์นะก็จะราวๆเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ ลำดับถัดไปก็จะเป็นมหาศักราชนะคะ มหาศักราชเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่สมัยพระเจ้ากนิษกะของอินเดียนะคะพระเจ้ากนิษกะเนี่ยครองอาณาจักรกุศนะอาณาจักรกุศนะก็คือปัจจุบันก็คือประเทศปากีสถานในปัจจุบันนะคะพระเจ้ากนิษกะทรงคิดค้นศักราชนี้ขึ้นนะคะเพื่อว่าจะใช้นะคะในการคำนวณทางโหราศาสตร์ถ้านักเรียนเคยเห็นเคยไปดูดวงนะคะนักเรียนก็จะเห็นตำราพรหมชาตินะคะตำราพรหมชาติที่เป็นรูปหน้ายักษ์นี่แหละตำรานั้นแหละก็คือแต่งโดยพระเจ้ากนิษกะนั่นเองนะคะ ทรงใช้คิดค้นมหาศักราชเพื่อใช้ในการทำนายทางโหราศาสตร์ซึ่ง มหาศักราชเนี่ยได้เข้ามาในสยามประเทศสมัยสุโขทัยนั่นเองนะฮะเข้ามาในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเพราะฉะนั้นในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเวลาเขาระบุศักราชหรือปีที่เกิดเหตุการณ์สำคัญก็จะระบุเป็นมหาศักราชนะฮะซะส่วนใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือพอเรารับผ่านมาทางขอมหรือเขมรเนี่ย พ่อขุนรามคำแหงก็โปรดให้สลักไว้ในศิลาจารึกหลักที่1วิธีการคำนวณศักราชก็ง่ายมากเลยค่ะก็คือต้องเอาพ.ศ. 2567 นะฮะลบ621เพราะว่ามหาศักราชนั้นน้อยกว่าพุทธศักราช621 ปีก็จะได้เป็น มหาศักราชปีที่ 1946 นะคะในปีนี้นะคะ1946 นะคะ ต่อไปลำดับถัดไปก็คือ จุลศักราชจุลศักราชนี่คือเริ่มใช้เมื่อสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วก็ใช้เพียงรัชกาลเดียวเท่านั้นนะคะเพราะว่ารัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชอนุสรณ์ว่า ไม่ใช่สิจุลศักราชนี้เป็นศักราชของพม่าที่ได้คิดค้นโดยพระเจ้าปูประสีหันนะฮะกษัตริย์พม่านะฮะพระเจ้าปูประสีหันเป็นกษัตริย์ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนเก่งแล้วก็มีความสามารถทางด้านวิทยาการคนหนึ่งนะฮะได้คิดค้นจุลศักราชนี้ขึ้นเพื่อใช้ในการระบุพงศาวดารของพม่า ซึ่งอยุธยาเราก็รับมานั่นเองนะฮะรับมาใช้ในการเขียนพงศาวดารไทยเวลาเขียนพงศาวดารไทยก็จะขึ้นเป็นคำว่าสุภมัสดุนะคะสุภมัสดุแล้วก็เหตุการณ์สำคัญแล้วก็จุลศักราชที่ระบุนั่นเองว่าเกิดขึ้นปีไหนนะคะ พระเจ้าปุประสีหันนั้นมีดำริใช้จุลศักราชเพื่อใช้ในการเขียนพงศาวดารเพราะฉะนั้นจุลศักราชก็จะน้อยกว่าพุทธศักราช 1,181 ปีถ้าเอา 2,567 ตั้งลบ 1,181 ก็จะเท่ากับปี จุลศักราช 1386 นั่นเองนะฮะในปีนี้นะคะ แต่เดิมนะฮะจุลศักราชเริ่มเข้ามาทางล้านนาก่อนนะฮะแล้วก็ แพร่ขยายมายังสุโขทัยวิทยารัตนโกสินทร์นะฮะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจุลศักราชเราก็ใช้มาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ช่วงต้นนะฮะแล้วเราก็ยกเลิกไปมาใช้เป็นรัตนโกสินทร์ศกนั่นเองนะคะ ลำดับถัดไปก็คือรัตนโกสินทร์ศกรัตนโกสินทร์ศกที่ได้อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะคะก็คือเริ่มสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วก็ใช้แค่ในสมัยรัชกาลที่ 5 เท่านั้นเองเพราะว่าทรงมีพระราชอนุสรณ์ตั้งขึ้นไว้เพื่อเป็นนะฮะ เพื่อเป็นที่ระลึกในการก่อตั้งราชวงศ์จักรี เราจะนับปีพุทธศักราช 2325 เป็นรัตนโกสินทร์ศกที่ 1 เพราะฉะนั้นข่าวฉลองครบ 100 ปีนะคะ เมื่อพุทธศักราช 2432 นะ ก็เลยให้นับเป็นรัตนโกสินทร์ศกที่ 1 นะฮะ เพราะฉะนั้นพอถึงปีพุทธศักราช 2425 ซึ่งจะตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ยก็คือครบ 100 ปีพอดี ท่านก็เลยให้ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 100 ปีนะฮะ โดยเริ่มใช้ศักราชนี้เป็นในทางราชการนะ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ปีรัตนโกสินทร์ศก 108 เลยนะฮะ นับเดือนเมษายนเป็นเดือนแรกของปี แล้วก็ประกาศยกเลิกใช้นะฮะ ในช่วงปีรศ131 ก็คือปลายปีพศ 2455 ก็คือช่วงต้นรัชกาลที่ 6 นั่นเอง เพราะว่าทรงเปลี่ยนจากรัตนโกสินทร์ศกมาใช้เป็นพุทธศักราช รัตนโกสินทร์ศกนั้นเกิดหลังพุทธศักราช 2324 ปี เพราะฉะนั้นก็เอา 2567 นะฮะ ลบ 2324 ก็จะได้เท่ากับปีนี้เป็นปีรัตนโกสินทร์ศก 243 นั่นเอง ก็คือราชวงศ์จักรีนั้นได้ก่อตั้งมาครบ 243 ปีแล้วนะฮะ อีก 7 ปีก็จะฉลองใหญ่ก็คือ 250 ปีนะคะ ต่อไปมาดูฮิจเราะห์ศักราช นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่าฮิจเราะห์ได้เลยนะคะ ฮิจเราะห์นั้นแปลว่าสันตินะฮะ ฮิจเราะห์นั้นแปลว่าการอพยพก็ได้นะฮะ เพราะว่าศักราชนี้เป็นที่ระลึกของการอพยพของศาสนาอิสลาม ก็คือศาสดาที่ชื่อว่าท่านนบีมูฮัมหมัดนั้น ได้ย้ายการเผยแพร่ศาสนา จากเมือง เมกกะไปเมดินา เพราะฉะนั้นการย้ายการเผยแพร่ ศาสนาอิสลามจากเมกกะไปเมดินาเนี่ยทำให้พระองค์ คิดค้นฮิจเราะห์ศักราชขึ้นเพื่อใช้เป็นที่ระลึกเหตุการณ์ที่ทรงอพยพไปเผยแพร่ศาสนาอิสลามนะฮะ ซึ่งเมืองเมดินาเนี่ยก็จะอยู่ทางตอนเหนือของเมกกะไปนิดหนึ่งนะฮะมาห่างประมาณ 700 กว่ากิโลเมตรนะฮะ การอพยพครั้งนั้นก็คือไปเผยแพร่ศาสนาอิสลามนะฮะ และเมืองเมดินาก็ถือว่าเป็นเมืองสำคัญรองจากเมกกะ อย่างเมกกะก็คือเป็นเมืองที่มีหินดำกาบาใช่ไหมคะ ที่ศาสนิกชนพวกของอิสลามนั้นเขาต้องไป เวียนเทียนนะฮะกับหินดำกาบา สักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อจะได้ขึ้นสวรรค์ แต่ถ้าเป็นเมืองเมดินาเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่เขาเรียกเลยนะฝังพระศพนะฮะฝังพระศพของท่านนบีมูฮัมหมัดก็ถือว่าเป็นเมืองสำคัญลำดับที่2รองจากเมกกะนั่นเองนะฮะ เมดินาหรือมดินะนะฮะก็คือการออกเสียงสำเนียงของภาษาอิสลามนั่นเองนะคะ ศาสนาอิสลามหรือฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยจะเกิดหลังพุทธศักราช 1,122 ปีก็คือจำได้ง่ายนะฮะก็คือ 1122 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเอา 2567 ลบ 1122 ก็จะได้เท่ากับปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 1445 นั่นเองนะฮะปีนี้ก็เป็นปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 1445 ศาสนาอิสลามนั้นจะแปลกกว่าเขาเพื่อนเพราะว่าจะนับปีใหม่จะนับวันเนี่ยตาม ทฤษฎีของจันทรคติคือดวงจันทร์เป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นการโคจรของดวงจันทร์เนี่ยเดือนหนึ่งมันจะแค่30วัน มันจะไม่เหมือนปฏิทินแบบสุริยคตินะที่ว่าปีหนึ่งมี365วันถึง366ใช่ไหมคะ แต่ว่าของอิสลามนั้นใน1ปีจะมีเพียงแค่354วันเองเพราะฉะนั้นทุกๆ32ปีขึ้นฮิจเราะห์ศักราชจะคาดเคลื่อนกับศักราชอื่นไป1ปีนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าทุกๆ32ปีครึ่งผ่านจากฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยเขาก็จะต้องปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น1ปีบวก1เข้าไปนะฮะถึงจะตรงกับศาสนาอื่นๆนะเพราะฉะนั้นศาสนาอิสลามก็เลยนับถือดวงจันทร์เป็นหลักนั่นเองนะฮะ ในการมองพระจันทร์เพื่อ คิดค้นวันที่อีดิลฟัตดีวันปีใหม่นะหรือวันถือศีลอดหรือวันรอมฎอนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดของเรื่องของศักราชในวันนี้นะคะเพื่อนนักเรียนก็ไปทบทวนนะคะด้วยนะคะขอบคุณมากจ้า